ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงน้อง ฮานะ SP ซะหน่อยนะครับ เพราะว่า raid น้องก็จะมาถึงแล้วทุกคนเตรียมพร้อมกันหรือยังนะครับ ตอนนี้คือเท่าที่ดูเนี่ยยังเปิดไม่ได้นะ ต้องรออัปเดตก่อนนะครับ วันพุธที่จะถึงนี้ ใครนะครับ ห้ามเปิดตอนนี้นะ เพราะว่า raid ยังไม่มานะครับ ระวังเสียฟรีนะครับ อย่าลืมมาแชร์ด้วยนะได้1ใบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูประวัติกันสักนิดนึง เรทจะเป็นอย่างนี้
盛りの花も夢幻に過ぎませぬ。
นะครับ โอเค ไปดูกัน อย่าเพิ่งรีบเปิดนะ เพราะว่า ยังไม่มานะครับ ต้องรออัปเดตก่อน battle ด้วย
風景、ことごとくこの絵筆に宿らせましょ
skill น้องปักเนี่ย
う。
ปึ๊บ
ようこそ、私の絵の世界へ。
โอ้โห แล้วก็ไอ้งูเป่า เป็นไง อ๋อ คือเหมือนมันจะทำ damage ใส่ตัวที่แบบที่ปักเพิ่มใช่ไหม น่าสนใจนะ น่าสนใจ อาจจะมาเล่นในพวกทีมศึกอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ตีโบสตีกิจอะไรเงี้ย นะครับ ยัน2ใบละ ตอนนี้ผมแบบ เก็บไว้เยอะมากยันนะครับ รอประเดิมเลยนะครับ เดี๋ยววันพุธนี้เดี๋ยวดูกัน อย่าลืมนะครับ วันพุธนี้ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้อะไร ตอนนี้ตัวละครผมยังขาดอยู่นิดหน่อยทุกคน พามาดู เนี่ย ตัวหนึ่ง สองตัวปะ มีฮิกังกับไทชะนะฮะ 2ตัว แต่ไทชะก็จะได้ละ นะครับ น่าจะเหลือฮิกังตัวเดียว ผมก็รอลุ้นเอาฮิกังนะครับ ในรอบนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ใครที่เผลอเปิดไปแล้ว นะครับ เสียใจด้วยนะ <laughs> นะครับ แต่ผมมาเตือนไม่ทันนะครับ มาเตือนไม่ทัน โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ